มันเขียนใบจองไว้เลย เขาเขียนแล้ว
นั่งดีบ่เกอ แชดำแชดำ ติดติดขี้โพป่ะ
อืมบ่ติดมันปรับได้เลย
แต่สำนันแหละไก่สุด
แม่นบ่
อืม
อือฮึ
ถอยหลัง
ครับผมว่า
อืม
นี่ก็ต่ำไปแนมหยังก็บ่เห็น
ออโต้ อืด อืด ฟอร์ดนี้มันต้องผ่อนกันเด้
ฮะ
คันจะเหยียบ
แม่นบ่
ผ่อนก็เหยียบขึ้นไปรอบมันจะเปลี่ยนเกียร์นะ
รอรอบแม่นบ่
เออ วืดวืดวืดเหยียบให้ตายก็บ่ไหวเลยเกียร์บ่เปลี่ยนน่ะ คันรถตู้เรานี่เราเหยียบไปอันเดียวเลยขึ้นจู๊ดไปจั่งซี้นะ สัปเหร่อทดลองนั่งแล้วนั่งสำบายบ่เออ พู้นน่ะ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  ได้ส่ำนั้นนะ
ได้หลายอยู่ เอาลงส่ำนั้น
ข้างหลังกว้างกว่าเก่าวะนี่ ฟอร์ดไฮเทคบุรีรัมย์ สาขานางรอง มาดูกันอีกทีค่ะว่า จองจะจองสีอะไรนะคะ มาลุ้น ลุ้นไปนำเขาเรา
จำป้ายแดงเนาะสามพันบาทครับได้คืนเด้อเมื่อได้ป้ายขาวนะครับ ครับในส่วนของห้าพันนี้ก็จะเป็นทางรถเนาะ
ก็ถืออยู่เด้ สามร้อย
ต่อไปนะครับ
โอนบัญชีไหน
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ค่าส่งสามร้อย ค่าส่ง ม้วนละสามร้อย มันบอก มันโทรมามันบอกประมาณม้วนละสามร้อย
ยินดีไทยพาณิชย์ครับ
แม่น
มัดจำแล้วค่ะ
โอ้โอน
ว่าแต่ พรชัยมาเอาอั่นยี่สิบคู่ แม่น
มาจากไหนโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลบ้านตำรวจ
บอกเราอยู่เราเราค่ายากอยู่เรายากนำเรตอยู่
อะไรเห็นว่าพาไปฉีดยาฉีดยาวัคซีนนะ
ไม่แกตาแกฉีดยา
อ๋อฉีดยา
ทุกวันอ่ะแกฉีด
โอ้จะเป็นโรคอะไร
แกเป็นหอบเขาให้ยา
เนี่ย
ตอนแรกเขาให้นอนโรงพยาบาล
ฆ่าเชื้อ
ครับผม
แล้วเขาก็
แกนอนเป็นเดือนแล้วแกเปลี่ยน
เราว่าเรา เราว่าเราสิแล่นไปเอาเองใกล้ๆ
ก็เลยเอามาอยู่บ้านก็เลยเอาไปฉีด
อ๋อก็คือพาไปฉีดยาทุกวัน
วันนี้ได้ของแถม
ครับผมขอ
เรามีหม้องเอาอยู่
ครับ
ที่ว่าเราก็ซื้อห้าหกพันตัว เมื่อวานเราก็ซื้อห้าพัน
ก็เลย ส่งกันเสร็จก็เลยมา
แต่ว่าเออเข้าพรุ่งนี้เนาะก็เลยไปดูดูบูธไปหนองกี่บิ๊กซีกับโลตัสมา จองบูธไปได้
ในจักห้าเมตรนี่สวยเลย อันนี้ว่าซีเรียสหรอสี่เมตร
จองไป
ปูซ้ำ
ห้าพัน
เดี๋ยวเราไปเสร็จแป๊บนึงนะ
แม่น มัน เถ้าแก่ร้านมาซื้อก็โทรมาให้ข้อยไปย้ายรถให้ เอารถว่าแต่ปูพื้น
อันนี้จองสีอะไรไว้
สีเทาเดี๋ยวไงวันจันทร์เดี๋ยวทักมาผม
ย้ายรถตักแดง
เข้าไหน
หน่อยเด้อ เทาตัว
รถบ่ทันปูพื้นเนาะ
ดำเทา
ตัวแรกตัวแรกใช่
ขึ้นไปก็บุบบับบุบบับเรียบร้อยแล้วเนาะ
จองสีเทา
เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวชวนอีกทีเนาะครับผมลงสีเทาไว้ก่อนเนาะ
รถบ่ทัน
ครับเพราะ
ดำ
มีทะเบียน
ว่าถ้า
เทาอะเนาะดำ
เด้
ตัดสินใจช้า
เทา แม่นปะ
อันนั้นเขาเรียกสีบอลใช่ไหม
สีบอลเงินครับ
ไอ้ปทุม
บอลเงิน
บอลเงินกับสีเทา ลองลองคุยกันเนาะอันนี้ผมลงสีเทาไว้ก่อนนะ
มันบ่เป็นตาเชื่อ
ผัวอยากได้สีบอลเงิน
เดี๋ยวผมน่าจะไปจะไป มาก่อนที
เมียอยากได้สีเทา ตอนนี้เขียนใบจองว่าสีเทา เดี๋ยววันจันทร์จะคุยกัน
หมื่นกว่ามันสิเหลือพันกว่าพันเหลือสามสี่พันเลย
แล้วโทรมาเปลี่ยนไหมหรือยังไงต้องรอดูทีนะตอนนี้ตีกันแล้ว
กระเป๋าก่อน จะเอากระเป๋าหรือกระติกน้ำโอเคเอาไปใส่เบียร์ด้วยไปไปไปหน้า
บ่มันได้น้อย
โอนถ่ายรูปอีกแล้ว
ไม่ทายแล้วแต่อยากอาย
มันต้องมาแบ่งให้แม่นต้องแบ่งให้แม่
ไป
แม่ทวง
ตอนนี้
แม่ทวง
ผัวอยากได้สีบอลเงิน เมียอยากได้สีเทานะคะ
หือ
จองเรียบร้อย ของสมนาคุณกระติกน้ำ รถเป็นล้านกระติกน้ำหน่อยนึง
<coughs> มันก็มันก็ตีมึนตีมึนอยู่
อันจองนะ จองเขาก็ได้ให้ไอ้นั่นแหละ
ทวงไปหลายมันก็ขี้คร้าน
เธอเบิ่งนะคะ
ไปรับจ้าง
มันสิเอาฮื้อเบาอีก มาลุ้นน้ำกัน
แม่น
สั่งเลยเป็น จองเรียบร้อยแล้ว
อืมตะหลิวตะหลิว
ชื่อสัปเหร่อค่ะ เป็นชื่อสัปเหร่อ สมมติบอกว่าสมมติสิกรีดยาง
สีหยัง
ส่งงวดรถ สี่ประตูนะคะ อืม
ว้าบ่อยากเฮ็ด
สัปเหร่อก็ว่า
มันไปพู้นข้อยบ่ไปโทรมา
แล้วแต่เมียว่าสั่น
มันโดนเว้ย
จัดไปนะคะ
แม่นต้องเขาไปจองคิวต้องเขาไปเรียงคิวไว้
ยางกะพอได้อยู่เนาะพี่น้อง ยางแล้วก็ราคาแพงอยู่ ปุ๋ยก็แพงค่ะ
มันสิไปจ้างเขาขัดบ่
อืม อันเกิดมาจากไหนสีนั่น เธออยากสีสีสีนี่ สีแดง สีแดงยังงาม สี่คูณสี่
นะครับนะครับ ของแถมมัน
ค่าจองไง
นี่แหละเงินหาพัน
อืม
เท่ากับสิได้แค่อันนี้แหละ
อืม
อืมเพราะว่ามันเป็นมาหลายรอบแล้วนะ
อืม มาไกลดมไม่เคยมาดอกคันมาซื้อรถอีหลี
ไปก็เลยพาแกมานำนะฮะมันบ่ได้
อืม เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ถ้าไม่รู้เรื่องนะคะ
โอ้ย
ได้รถเดือนใดก็
เรื่องหูแท้เลย
ได้รถเดือนใด
สิงหากันยา
สิงหากันยา สิงหากันยา
เอาก็มากินอันนี้กาแฟ
บ่เสพกินแล้ว สรุปเรียบร้อยแล้วค่ะกะ
ไหนอะไอใบที่เขาเขียนให้ใหม่
ยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ กับน้องทั้งสองคน คุณมีหนี้เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ <laughs> เป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนค่ะ
เจ็ดร้อยเอา
ทุกคนค่ะ
ใช่ถ้ามันไม่เป็นนี่มันก็ไม่มีแรงผลักดันไง
อืม
แข่งพวกเมียนก็มี
ไม่มีอะไรกระตุ้นลึก
ถ้าไม่มีหนี้เขาเรียกคนไม่มีเครดิต
ของเอสพี Body Parts
นะคะ จักแมนบ่แมนแมนบ่บอกไว้ทั่วอ่าผู้ใดซื้อคนนั้นก็ได้ขี่ล่ะ เอารถนี่ สมัยสมัยนี้ซื้อง่ายค่ะค่ะ
นี่หัวเกียร์ไฟฟ้าไหม มันเป็นสวิตช์ไฟฟ้าบ่เนี่ย
ฟรีดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์เยอะแยะ
เป็นหัวเกียร์ไหม
อันนี้ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะฟรีดาวก็มีนะเยอะแยะค่ะ
หัวเกียร์ไม่กล้าไหม
ระดับไปครับว่าดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์เบาหรอ
มันเป็นหัวบีบ
เอ้ยเงินสดเลย ระดับ ระดับอ่า
หัวเกียร์ฮีโร่เมกาเจ็ดร้อย
ยังล่ะ ระดับอาจารย์ ระดับสุลต่านบ้านกวด
สั่งบ่วะไปสิมาใส่เกียร์ฝากไหม
เอามือขัดหลังไปแล้วค่ะ
ฮะ
จะอะไรก็ดีใจกับน้องทั้งสองคนแล้วค่ะสร้างอนาคตไปนำกันเนาะก็ความภูมิใจ
เอาไปสิมาสั่งบีบเกียร์ฝากเนาะ
ที่
นี่เนาะจังไรเด่นนี่มันจะแต
ฝ่าฟันกันไปกับอนาคตเนาะน้องเขาอยากมีอยากได้ก็ช่วยกันสร้าง
ก แต่มันก็เท่ดีเลย
เพราะว่าสิเป็นหนี้หรือบ่เป็นหนี้ก็สู้กันไปค่ะ อย่างน้อยก็
เท่ดีเลยบ่หัวมันเท่เต็ม
ถึงสิเป็นหนี้ถ้ายังฮักกันอยู่จั่งใดก็
แม่นบ่หัวเป็นบีบไฟฟ้าแต่ว่าไฟฟ้าเนี่ย
มื้อข้างหน้าจั่งใดก็เอ่อ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเนาะถ้าคนสองคนอยู่นำกันแล้วประสบความสำเร็จฝ่าฟันอุปสรรคไปนำกันน่ะมีความสุขที่สุดแล้ว
มันมันเป็นสายไฟเลย
เนาะค่ะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจนำเด้อค่ะ
เอส พี Body Part
เพจรัก นะ Channel แล้วก็ช่อง YouTube สาวรักดั้มซิ่ง ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะสวัสดีค่ะ
ลองเลย